12 กิจวัตรในยามเช้าที่เหล่า CEO ที่ประสบความสำเร็จทำ สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่ 1 เขาวางแผนวันใหม่ในคืนก่อนหน้า หลายคนตื่นเช้ามาเหมือนกับคนที่ล่องลอย ลืมตาขึ้นมาก็ไม่รู้ว่าชีวิตวันนี้จะไปทางไหน กินข้าวเสร็จก็เปิดมือถือ ปล่อยให้โลกภายนอกเป็นคนบอกว่าเราต้องทำอะไร ทั้งที่จริงๆแล้วชีวิตของเราควรที่จะเป็นคนขีดเส้นเอง การวางแผนวันใหม่ตั้งแต่คืนก่อนหน้ามันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่มันคืออาวุธลับของคนที่อยากจะประสบความสำเร็จ ลองจินตนาการดูนะคะ ถ้าคุณมีสมุดเล่มหนึ่งวางอยู่ข้างหัวเตียง ก่อนนอนคุณเขียนลงไปว่าพรุ่งนี้ฉันจะทำอะไร ไม่ใช่ทั้งหมด แต่แค่3สิ่งก็พอนะคะที่สำคัญที่คุณอยากจะทำให้เสร็จ แล้วพอตื่นเช้ามา สมองคุณจะไม่เสียเวลามานั่งคิดว่าวันนี้เริ่มจากตรงไหน เมื่อคุณลุกขึ้นมาก็จะรู้ได้ทันทีว่าต้องเดินไปทางไหน คนที่ไม่วางแผนก็เปรียบเสมือนกับคนที่ออกเรือแต่ไม่มีเข็มทิศ ลมพัดไปทางไหนก็ปล่อยไปทางนั้น สุดท้ายทั้งวันก็หมดไปกับเรื่องจุกจิกที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตก้าวหน้า แต่คนที่เขาวางแผนตั้งแต่คืนก่อนหน้า ก็เหมือนกับมีเส้นทางที่ชัดเจน พอตื่นมาก็ออกเดินทางได้ทันที ไม่เสียเวลา ไม่สับสน และก็ไม่ปล่อยให้คนอื่นมากำหนดชีวิตแทน และความลับก็คือ สมองของเรานั้นชอบความแน่นอน ยิ่งเราวางแผนล่วงหน้า สมองก็จะได้พักตอนที่นอนอย่างเต็มที่ ไม่ต้องกังวลว่าลืมนั่นลืมนี่ และก็ยังเหมือนกับการสั่งงานตัวเองไว้ล่วงหน้า พอตื่นขึ้นมาร่างกายกับสมองก็จะทำงานเข้ากันเป็นทีม ลองทำคืนนี้ดูนะคะก่อนนอน เขียนลงไปเลยว่าพรุ่งนี้คุณอยากจะทำอะไรให้สำเร็จจริงๆ ไม่ต้องเยอะ เอาแค่3อย่างที่สำคัญที่สุด แล้วคุณจะเห็นว่าเช้าวันใหม่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันมีพลัง มีทิศทาง และก็ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณนั้นไม่ได้อยู่ในมือของใคร ข้อ 2 ตั้งเป้าหมายในแต่ละวันทุกเช้า ชีวิตที่ไร้เป้าหมาย ก็เหมือนกับเรือกลางทะเลที่ปล่อยให้คลื่นลมพัดไปทางไหนก็ไปทางนั้น ไม่มีทิศไม่มีทาง สุดท้ายแม้ว่าจะแล่นไปไกล แต่ก็ไม่เคยถึงฝั่งได้เลย พอคุณวางแผนไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ เช้าวันนี้ก็อย่าปล่อยให้ทุกอย่างเป็นเพียงรายการที่ต้องทำ แต่จงตั้งเป้าให้ชัดลงไปอีกอย่างเช่น ถ้าจะทำงาน1ชิ้น อย่าแค่เขียนว่าทำงาน แต่กำหนดไปเลยว่าจะทำเสร็จอย่างน้อย 50% หรือว่าอย่างน้อยให้เสร็จส่วนที่สำคัญที่สุด เป้าหมายเล็กๆนี้เองค่ะ ที่จะกลายเป็นแรงผลักดันมหาศาล เพราะอะไร ก็เพราะว่าสมองของมนุษย์เราทำงานได้ดีที่สุด เมื่อมีสิ่งให้ไล่ตาม เปรียบเสมือนกับนักล่าที่เห็นเหยื่อชัดๆ ต่อให้เหนื่อยก็ยังเดินต่อ แต่ถ้าเดินเรื่อยเปื่อย โดยที่ไม่รู้ว่าจะไปเจออะไร สุดท้ายพลังใจก็จะหมดก่อนถึงไหนด้วยซ้ำ คุณลองสังเกตดูนะคะ คนที่เขาประสบความสำเร็จ ไม่ใช่คนที่ตื่นมาแล้วก็ทำงานไปวันๆ แต่คือคนที่ตื่นมาแล้วก็ถามตัวเองว่า วันนี้ฉันจะชนะตรงไหน เขามีเป้าหมายในทุกเช้า และเป้าหมายนั้นไม่ใช่เรื่องที่ยิ่งใหญ่เกินเอื้อม แต่เป็นก้าวเล็กๆที่มั่นคง เมื่อวันหนึ่งรวมกัน มันก็กลายเป็นภูเขาแห่งความสำเร็จ ถ้าคุณอยากจะเห็นตัวเองก้าวไปข้างหน้าอย่างแท้จริง ลองเริ่มจากการตั้งเป้าหมายทุกเช้า ไม่ต้องเยอะนะคะ แค่ข้อเดียวที่สำคัญที่สุดของวันนั้นก็พอ พอตกเย็นแล้วคุณทำสำเร็จ คุณก็จะรู้สึกภูมิใจเหมือนกับชนะศึกแรกของวัน และชัยชนะเล็กๆนี่แหละค่ะ ที่จะต่อยอดไปสู่ชัยชนะใหญ่ของชีวิตได้ ข้อ 3 หลีกเลี่ยงการเช็คโทรศัพท์ทันทีที่ตื่นนอน คุณรู้ไหมคะว่าวินาทีแรกหลังตื่นนอน คือช่วงเวลาที่จิตใจบริสุทธิ์ที่สุด ร่างกายเพิ่งตื่น สมองเพิ่งเริ่มทำงาน และหัวใจยังว่างเปล่าเหมือนกับพื้นกระดาษขาวๆ แต่หลายคนกลับทำสิ่งเดียวกันแทบทุกเช้า นั่นก็คือการเอื้อมมือไปคว้าโทรศัพท์ เพียงปลายนิ้วที่เลื่อนจอ โลกทั้งใบก็ทะลักเข้ามาในสมอง ไม่ว่าจะเป็นข่าวร้ายๆ ปัญหาที่คนอื่นโยนมาใส่ หรือแม้แต่ภาพชีวิตที่ถูกเติมแต่งจนสวยเกินจริงบนโซเชียล พลังงานที่ควรจะถูกใช้ไปกับการเริ่มต้นวันใหม่ กลับถูกดูดไปกับสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่ยังไม่ทันลุกจากเตียง ลองคิดดูนะคะ แค่ข้อความหนึ่งที่ทำให้คุณไม่พอใจ หรือว่าข่าวเรื่องหนึ่งที่ทำให้ใจห่อเหี่ยว ก็สามารถทำลายสมาธิ และก็พลังงานทั้งวันของคุณได้ เหมือนกับคุณปล่อยให้ใครก็ไม่รู้ เข้ามานั่งหัวเราะในสมองของคุณตั้งแต่เช้า แต่คนที่ประสบความสำเร็จเขารู้เรื่องนี้ดี พวกเขาจะไม่ยอมให้โลกภายนอก มาเป็นคนกำหนดอารมณ์ของวันทั้งวันตั้งแต่วินาทีแรก แต่เลือกที่จะเป็นเจ้าของเช้าวันนั้นด้วยตัวเอง บางคนลุกขึ้นมาดื่มน้ำ สูดหายใจลึกๆ บางคนเขาก็ออกกำลังกาย เขียนไดอารี่บันทึกประจำวัน หรือว่าทำสมาธิสั้นๆ เพียงจัดระเบียบจิตใจให้ได้ก่อน แล้วค่อยเปิดประตูต้อนรับสู่โลกภายนอกทีหลัง คุณอาจจะไม่ต้องหักดิบเลิกเช็คโทรศัพท์ไปเลยก็ได้นะคะ แต่เพียงแค่เลื่อนเวลาออกไป ให้ตัวเองได้มีช่วงเช้าอย่างน้อย 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงที่เป็นของคุณจริงๆ ก่อนที่โลกภายนอกจะเข้ามาโถมใส่ แค่นี้ชีวิตทั้งวันก็จะเปลี่ยนไปแล้วค่ะ จำไว้นะคะว่าเช้าวันใหม่ไม่ใช่เวลาของโทรศัพท์ แต่มันคือเวลาของคุณ เวลาที่จะสร้างพลัง กำหนดทิศทาง และก็บอกกับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะเป็นนายของชีวิต ไม่ใช่ทาสของหน้าจอ ข้อ 4 ออกกำลังกายเพื่อกระตุ้นพลังงาน ร่างกายของเราก็เหมือนกับเครื่องยนต์ที่จอดพักมาทั้งคืน เมื่อตื่นเช้ามาใหม่ เครื่องก็ยังไม่ร้อน ยังไม่พร้อมที่จะทำงานอย่างเต็มที่ แต่ถ้าได้ขยับได้เคลื่อนไหวได้ออกกำลังกาย ก็เหมือนกับคุณบิดกุญแจเร่งเครื่องให้พร้อมลุยได้ทั้งวัน หลายคนคิดว่าการออกกำลังกายคือเรื่องใหญ่ จะต้องไปฟิตเนส ต้องไปวิ่งไกลๆ ต้องยกเวทหนักๆ แต่แท้จริงแล้วนะคะ เพียงแค่ยืดเส้นยืดสายวิ่งเหยาะๆหรือว่าวิดพื้น หรืออาจจะสควอตไม่กี่นาทีก็พอแล้วค่ะ สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าทำหนักแค่ไหน แต่คือการส่งสัญญาณให้กับร่างกายได้ตื่น บอกกับตัวเองว่าฉันพร้อมแล้วสำหรับวันใหม่ ถ้าคุณเก็บการออกกำลังกายไว้ตอนเย็น บ่อยครั้งนะคะ พลังงานก็จะหมดไปก่อน รู้สึกว่างานกองเต็มโต๊ะ รถติดหลายชั่วโมง กว่าจะถึงบ้านก็เหนื่อยเกินกว่าที่จะลุกไปทำอะไร ร่างกายก็เลยถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกลายเป็นไม่ได้ทำ แต่ถ้าทำตั้งแต่เช้า คุณก็จะไม่มีข้ออ้างใดๆ และสิ่งที่น้อยคนจะรู้ก็คือ การออกกำลังกายในตอนเช้า ไม่เพียงแต่ทำให้ร่างกายแข็งแรง แต่มันยังทำให้สมองปลดปล่อยสารแห่งความสุข ความเครียดก็จะลดลง ความคิดก็จะแจ่มใสมากยิ่งขึ้น คุณจะสามารถนั่งทำงานด้วยสมาธิที่มากขึ้น และก็มีพลังงานที่สดใหม่มากกว่าคนที่แค่นั่งกินกาแฟเฉยๆ ลองนึกภาพดูนะคะ คนนึงตื่นเช้ามา แล้วก็นั่งก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์ เทียบกับอีกคนที่เขาลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสาย สูดอากาศบริสุทธิ์ และก็ขยับร่างกายจนเส้นเลือดสูบฉีด ใครกันที่จะเริ่มวันด้วยพลัง แล้วใครที่จะทำงานได้อย่างเต็มกำลังคะ คำตอบก็ชัดเจนอยู่แล้วค่ะ การออกกำลังกายในตอนเช้าจึงไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของสุขภาพ แต่มันคือการลงทุน ลงทุนพลัง ลงทุนเวลาเพื่อที่จะซื้อสมาธิ ความสดชื่น และก็แรงฮึดตลอดทั้งวัน คนที่เข้าใจเรื่องนี้จึงเลือกเริ่มต้นวันใหม่ด้วยเหงื่อ เพราะเขารู้ดีนะคะว่าเหงื่อเล็กๆในตอนเช้านี่แหละค่ะ ที่จะสามารถแลกมากับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ทั้งวันได้ ข้อ 5 อ่านหนังสือในตอนเช้าทุกวัน หนังสือก็เปรียบเสมือนกับประตูที่เปิดไปสู่โลกอีกใบ โลกที่คุณอาจจะไม่มีวันได้เห็นด้วยตาตัวเอง แต่สามารถเรียนรู้ได้ผ่านถ้อยคำของคนที่เขาเดินผ่านมาก่อน และในยามเช้านี่แหละค่ะ คือเวลาที่สมองสดที่สุด พร้อมที่จะรับข้อมูลใหม่ๆได้ดีที่สุด คนทั่วไปตื่นมาแล้วก็รีบเร่ง แต่งตัวไปทำงาน รถติดหงุดหงิด สมองเต็มไปด้วยความวุ่นวาย แต่คนที่ประสบความสำเร็จจำนวนมาก เขาเลือกที่จะเผื่อเวลาเงียบๆสัก 20-30 นาที เปิดอ่านหนังสือ เพราะเขารู้ว่าความคิดจะต้องได้รับอาหารเหมือนกับร่างกาย และอาหารที่ดีที่สุดสำหรับสมองนั่นก็คือ ความรู้ใหม่ๆ ลองคิดดูนะคะ ในตอนเช้าคุณได้อ่านแค่ไม่กี่หน้า 1 เดือนคุณอ่านได้เป็นร้อยหน้า 1 ปีคุณก็อ่านได้เป็นหลายเล่มเลยค่ะ แต่ละเล่มก็เต็มไปด้วยบทเรียนที่คนอื่นใช้เวลาทั้งชีวิต ในการลองผิดลองถูก คุณเพียงแค่นั่งอ่าน คุณก็สามารถข้ามประสบการณ์หลายสิบปีได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง นี่ไม่ใช่เวทมนต์ แต่คือพลังของการอ่าน ที่สำคัญนะคะ การอ่านในตอนเช้านั้น ไม่ได้ให้แค่ความรู้ แต่ยังช่วยให้เราฝึกสมาธิ ทำให้ใจสงบ เหมือนกับเป็นการตั้งเข็มทิศให้สมองก่อนที่จะเข้าสู่โลกภายนอก คุณอาจจะเลือกอ่านเรื่องธุรกิจ จิตวิทยา หรือแม้แต่ชีวประวัติของคนเก่งก็ได้ ทุกเรื่องราวที่ได้เข้าไปอ่าน มันก็จะค่อยๆก่อตัวเป็นทัศนคติ เป็นวิธีคิด และก็เป็นเครื่องมือที่คุณจะได้ใช้ในเวลาสำคัญ คนรวยจำนวนไม่น้อย เขาไม่ได้เริ่มต้นวันด้วยกาแฟ แต่เขาเริ่มด้วยการอ่านหนังสือนั่นเอง เพราะพวกเขารู้ดีว่า ความรู้ที่ซึมซับเข้าไปในทุกวันนี่แหละค่ะ คือทุนที่สามารถต่อยอดได้ตลอดชีวิต ถ้าวันนี้คุณยังไม่เคยลอง ให้เริ่มง่ายๆเลยนะคะ แค่เปิดอ่านหนังสือสัก5หน้าในตอนเช้า ก่อนที่จะหยิบมือถือ ก่อนที่จะเปิดดูข่าว ให้สมองของคุณได้กินอาหารดีๆ ก่อนที่จะรับกับความวุ่นวายของโลก แล้วคุณจะรู้ว่าเช้าวันใหม่ที่เริ่มต้นด้วยหนังสือนั้น มันต่างจากเช้าที่ว่างเปล่าแค่ไหน ข้อ 6 การทำสมาธิ หัวใจของเรานะคะ ทุกวันต้องเจอกับเสียงนับพันเสียง ทั้งเสียงงาน เสียงปัญหา เสียงของความกังวล ที่ดังอยู่ในหัวไม่หยุดไม่หย่อน และเสียงเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่ค่อยๆดึงพลังของเราไปทีละน้อยจนหมดแรงก่อนที่จะถึงเย็น การทำสมาธิในตอนเช้าจึงไม่ใช่แค่การนั่งหลับตาเฉยๆ แต่มันคือการล้างหัวใจให้ใสเหมือนกับกระจกที่เช็ดฝุ่นออก เพียงแค่นั่งนิ่งๆหลับตาลง หายใจเข้าออกช้าๆ ใจที่เมื่อวานรู้สึกหนักไปด้วยเรื่องราวก็จะค่อยๆคลายออกเหมือนกับปมเชือกที่ถูกแก้ทีละเส้น หลายคนบอกว่าไม่มีเวลา แต่แท้ที่จริงแล้วไม่ต้องใช้เวลายาวเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยค่ะ เพียงแค่สัก 5-10 นาทีในตอนเช้า แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ สมองที่ฟุ้งซ่านก็ค่อยๆสงบ เหมือนกับน้ำที่หยุดถูกกวนตลอดเวลา พอหยุดนิ่ง ความใสก็ปรากฏขึ้นเอง ที่สำคัญนะคะ สมาธิไม่ได้ทำให้คุณหนีปัญหา แต่กลับทำให้คุณสามารถเผชิญมันได้มั่นคงมากยิ่งขึ้น เพราะใจที่นิ่งก็เปรียบเหมือนภูเขา ต่อให้ลมแรงแค่ไหนก็ไม่หวั่น คนที่มีสมาธิในตอนเช้า จึงเหมือนกับนักรบที่สวมเกราะก่อนที่จะออกศึก เจออะไรก็จะไม่ล้มได้ง่ายๆ ถ้าหากคุณลองทำก็จะพบนะคะว่าวันทั้งวันคุณจะใจเย็นมากยิ่งขึ้น ไม่หงุดหงิดง่าย ไม่สับสนเวลาที่เจอเรื่องยากๆ และก็ยังมีสมาธิกับงานได้ดีกว่าคนที่ปล่อยให้ใจฟุ้งซ่านตั้งแต่เช้า ที่สำคัญเลยก็คือ มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง ไม่หลงไปกับเสียงภายนอกที่วุ่นวาย เพราะฉะนั้นนะคะ อย่ามองข้ามการทำสมาธิในตอนเช้า มันไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่มันคือพลังที่ทำให้วันทั้งวันของคุณนั้น มั่นคงและก็สงบ เหมือนกับเรือที่มีสมอ ต่อให้คลื่นแรงแค่ไหน เรือก็ยังยืนหยัดได้อยู่ดี ข้อ 7 ฟังพอดแคสต์ที่สร้างแรงบันดาลใจ เสียงที่คุณเลือกฟังในตอนเช้าจะเป็นตัวกำหนดทิศทางของความคิดตลอดทั้งวัน ถ้าตื่นมาฟังแต่ข่าวร้ายๆ ฟังแต่เรื่องลบๆ จิตใจก็เหมือนกับถูกก้อนหินทับตั้งแต่ยังไม่เริ่มทำงาน แต่ถ้าคุณเลือกฟังสิ่งที่สร้างพลัง คุณก็เหมือนกับเติมเชื้อเพลิงดีๆให้กับเครื่องยนต์สมองตั้งแต่เช้า การฟังพอดแคสต์ก็ไม่ต่างอะไรกับการได้ครูฝึกส่วนตัวที่พูดกระตุ้นคุณในทุกเช้า บางทีเพียงคำพูดสั้นๆที่ได้ยิน อาจจะเปลี่ยนวันทั้งวัน เปลี่ยนวิธีคิด และบางครั้งก็เปลี่ยนทั้งชีวิตเลยก็ได้ เพราะว่าคำพูดก็คืออาวุธของจิตใจ ถ้าได้ฟังสิ่งที่ถูกต้อง มันก็จะจุดไฟให้คุณเดินต่อได้ และที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่ว่าฟังอะไรก็ได้ แต่จะต้องเลือกให้ตรงกับเป้าหมายชีวิตของคุณ เลือกสิ่งที่ทำให้คุณเก่งขึ้น มองได้กว้างขึ้น เข้าใจโลกมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่ฟังไปเรื่อย จนสมองเต็ม แต่ก็ไม่เคยเอาไปใช้ได้จริง จงเลือก 2-3 ช่องที่มีคุณค่านะคะ แล้วก็ฟังซ้ำจนมันซึมซับเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของความคิด นี่แหละค่ะ คือความลับของคนที่ใช้เสียงพอดแคสต์สร้างตัวเอง ลองเปลี่ยนจากการเลื่อนหน้าจอในตอนเช้า มาใส่หูฟังแทนนะคะ ฟังเสียงที่ยกจิตใจของคุณขึ้นมา คุณจะรู้สึกได้เลยว่าเช้าวันนั้นเบาแต่ทรงพลัง แค่เดินทางไปทำงานก็เต็มไปด้วยความคิดใหม่ๆ และก็แรงบันดาลใจที่ทำให้คุณอยากลงมือทำ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ คุณนั้นคือผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณกินเข้าไป ไม่ใช่แค่ข้าวปลาอาหาร แต่รวมถึงเสียงที่คุณยอมให้เข้าในหูในตอนเช้าด้วย ข้อ 8 ใช้เวลากับครอบครัว เช้าวันใหม่คือเวลาสั้นๆ ที่ทุกคนในบ้านยังอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ก่อนที่แต่ละคนจะแยกย้ายออกไปเผชิญกับโลกภายนอก งานหนักๆ ปัญหาที่ยิ่งใหญ่ และก็ความวุ่นวายที่รออยู่ การได้ใช้เวลาสักเล็กน้อยกับครอบครัวในตอนเช้า บางครั้งก็มีค่ามากกว่าทั้งวันที่ผ่านมาซะอีก มันอาจจะไม่ใช่มื้อที่หรูหรา ไม่จำเป็นต้องมีอาหารแพงๆบนโต๊ะ อาจจะเป็นแค่การนั่งกินข้าวง่ายๆด้วยกัน สบตากันพูดคุยกัน 2-3 คำ แต่นั่นแหละค่ะ คือพลังใจที่ทำให้เราได้ก้าวออกจากบ้านอย่างมั่นคง เพราะไม่มีที่ไหนที่จะอบอุ่นเท่ากับเสียงหัวเราะและก็กำลังใจจากคนที่เรารักโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน ลองสังเกตดูนะคะ คนที่ชีวิตแข็งแรงไม่ใช่เพราะว่าเขามีเงินมากมาย แต่เป็นเพราะว่าเขามีรากที่มั่นคง และครอบครัวก็คือรากนั่นเองค่ะ ต่อให้เจอลมแรงแค่ไหน เขาก็ไม่ล้มง่ายๆ เพราะว่ารู้เสมอว่าเมื่อกลับบ้านยังมีที่พักใจรออยู่ การให้เวลากับครอบครัวในตอนเช้าไม่ได้ทำให้คุณเสียเวลา แต่กลับทำให้คุณได้เวลาเพิ่มขึ้น เพราะมันเติมพลังใจให้คุณทำงานอย่างมีแรงฮึดทั้งวัน และก็ยังเป็นการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ลงทุนด้วยความรัก ลงทุนด้วยความใส่ใจที่จะสะสมเป็นความสัมพันธ์ที่แข็งแรงยิ่งกว่าทรัพย์สินใดๆ อย่าลืมนะคะว่าเงินทองหรือว่าชื่อเสียง สุดท้ายก็อยู่ข้างนอก แต่ครอบครัวคือสิ่งที่อยู่ข้างในใจ ถ้าเช้านี้คุณมีเวลาแค่ 5 นาที เลือกใช้มันกับคนที่คุณรัก แล้ววันทั้งวันของคุณก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ข้อ 9 เขียนบันทึกขอบคุณ หัวใจของเรามักจะชินกับการมองสิ่งที่ยังไม่มี มากกว่ามองสิ่งที่ตัวเองนั้นมีอยู่แล้ว เราจึงเต็มไปด้วยความกังวล ความไม่พอใจ และก็ความเหนื่อยที่ไม่รู้จักจบจากสิ้น แต่ทันทีที่คุณได้ลองนั่งลง เปิดสมุดแล้วก็เขียนเพียง 3 สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ แล้วทุกอย่างจะเปลี่ยนไป มันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โต อาจจะเป็นแค่กาแฟแก้วเล็กๆ ที่ทำให้ตาสว่างในตอนเช้า เสียงหัวเราะเบาๆของคนในบ้าน หรือแม้แต่การที่คุณยังมีแรงลุกขึ้นมาสู้ในวันนี้ สิ่งเล็กๆเหล่านี้แหละค่ะ เมื่อถูกบันทึกลงบนกระดาษ ก็จะกลายเป็นพลังงานที่ทำให้ใจของคุณเบาขึ้น เหมือนกับยกก้อนหินอันหนักออกจากอก เพราะว่าสมองของมนุษย์นั้น มีสิ่งหนึ่งที่มหัศจรรย์มาก คือมันไม่สามารถจมอยู่กับความกังวล และก็ความรู้สึกขอบคุณในเวลาเดียวกันได้ ถ้าหากคุณเลือกที่จะขอบคุณ สมองก็จะละทิ้งความกังวลโดยอัตโนมัติ และสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือความสงบ และก็พลังบวกที่จะพาคุณนั้นผ่านทั้งวันไปได้ คนที่ประสบความสำเร็จหลายคน เขาก็ไม่ได้เริ่มต้นด้วยเงินก้อนโต แต่เขาเริ่มต้นด้วยหัวใจที่รู้จักขอบคุณ เพราะหัวใจแบบนี้จะไม่หมดไฟง่ายๆ มันจะมีแรงสู้ต่อ แม้ว่าทางข้างหน้าจะยากเพียงใด ลองทำดูคืนนี้นะคะ หรือว่าตอนเช้าก็ได้ หยิบสมุดขึ้นมา เขียนลงไปว่าวันนี้ฉันขอบคุณอะไร แม้ว่าจะแค่3บรรทัดก็ตาม แต่คุณจะรู้สึกได้เลยว่า หัวใจของคุณนั้นอุ่นขึ้นมา สมองก็จะปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้น และชีวิตทั้งวันก็จะเต็มไปด้วยแสงสว่างที่คุณสร้างขึ้นเอง ข้อ 10 ทำงานที่สำคัญที่สุดก่อน ในแต่ละวันเรามีงานเยอะแยะมากมายที่ต้องทำ ไม่ว่างานเล็กหรือว่างานใหญ่ ทั้งเรื่องที่สำคัญจริงๆ และก็เรื่องที่แค่ทำให้เรารู้สึกยุ่ง แต่ถ้าคุณเริ่มต้นวันด้วยงานเล็กๆ ง่ายๆ ที่ไม่ได้ส่งผลต่อชีวิต คุณก็จะใช้พลังงานหมดไปกับสิ่งที่ไม่เปลี่ยนอนาคต แต่ตรงกันข้าม คนที่ฉลาดเลือก เขาจะหยิบงานที่สำคัญที่สุดมาลงมือทำก่อน ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่ส่งผลต่ออนาคต การตัดสินใจที่จะชี้ชะตาธุรกิจ หรือว่าการสร้างสิ่งใหม่ที่ทำให้ชีวิตนั้นก้าวไปอีกขั้น เพราะว่าในตอนเช้าสมองยังสดใหม่ พลังยังเต็มที่ และก็มีสมาธิ ลองคิดดูนะคะ ถ้าคุณทำงานสำคัญที่สุดให้เสร็จตั้งแต่เช้า ต่อให้วันทั้งวันที่เหลือเต็มไปด้วยเรื่องเล็กน้อย คุณก็ยังรู้สึกว่าตัวเองชนะแล้วในวันนั้น ความรู้สึกชนะตั้งแต่เช้าก็คือเชื้อเพลิงชั้นดี ที่จะทำให้คุณทำทั้งวันด้วยความมั่นใจ แต่ตรงกันข้าม ถ้างานที่สำคัญถูกผลักไปเรื่อยๆ คุณก็จะมีแต่ความกดดันในใจ เหมือนกับหนี้ที่ค้างอยู่ ยิ่งเลื่อน ยิ่งหนัก สุดท้ายก็เลยกลายเป็นความเครียด ที่ทำให้ทั้งวันหมดพลังไปได้ คนที่เขาประสบความสำเร็จ จึงมีนิสัยเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือ พวกเขากินกบตัวใหญ่ตั้งแต่เช้า อันนี้ก็กบเนี่ยเปรียบเสมือนกับงานที่ยากและก็สำคัญที่สุด จงทำสิ่งที่ยากก่อน เพื่อให้สิ่งที่เหลือนั้นดูเล็กน้อยและก็ง่ายดาย เมื่อชนะเรื่องใหญ่ตั้งแต่ต้น วันทั้งวันก็ไม่เหลืออะไรที่ทำให้หวั่นไหวอีกต่อไปค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าปล่อยให้เช้าวันใหม่ถูกกลืนไปกับเรื่องเล็กๆ จงเลือกทำสิ่งที่สำคัญที่สุดให้เสร็จก่อน แล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตที่เดินแบบมีชัยตั้งแต่เช้า มันต่างจากชีวิตที่เริ่มด้วยความวุ่นวายเพียงใด ข้อ 11 ดื่มน้ำและก็กินอาหารเช้าที่มีประโยชน์ ร่างกายของคนเรานะคะ ก็เหมือนกับเครื่องจักรที่ทำงานทั้งคืน แม้ว่าคุณจะนอนหลับ แต่หัวใจก็ยังเต้น เลือดก็ยังไหล สมองยังทำงาน เมื่อถึงในตอนเช้าสิ่งแรกที่ร่างกายต้องการ ไม่ใช่กาแฟแก้วใหญ่ๆ แต่คือน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าที่จะช่วยปลุกระบบทั้งหมดให้ตื่นขึ้น การดื่มน้ำ 1-2 แก้วทันทีหลังตื่น ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะคะ แต่มันเหมือนกับการหล่อเลี้ยงต้นไม้ที่เหี่ยวเฉามาทั้งคืน ให้กลับมาสดชื่นอีกครั้ง เลือดก็จะไหลเวียนดีขึ้น สมองปลอดโปร่งขึ้น และระบบเผาผลาญก็พร้อมทำงานเต็มกำลัง ลองทำดูนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าแค่ดื่มน้ำก็เปลี่ยนทั้งเช้าได้จริงๆ อย่าลืมนะคะว่าอาหารเช้าไม่ใช่แค่มื้อหนึ่งของวัน แต่มันคือเชื้อเพลิงก้อนแรกที่จะกำหนดทิศทางทั้งวันได้ ถ้าคุณกินแต่อาหารที่เต็มไปด้วยน้ำตาลและก็ไขมัน สมองก็จะง่วงง่าย ร่างกายก็จะหมดแรง แต่ถ้าเลือกโปรตีนที่ดี ผักผลไม้หรือว่าคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ร่างกายก็จะค่อยๆปล่อยพลังงาน ทำให้คุณมีแรงทำงานยาวไปจนถึงสายเลยค่ะ คุณลองสังเกตคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ แทบจะไม่มีใครเลยที่ละเลยมื้อเช้า เพราะเขารู้ว่าถ้าร่างกายอ่อนแรง สมองก็จะไม่เฉียบคม ต่อให้มีเป้าหมายใหญ่แค่ไหนก็ตาม ก็ไม่มีแรงเดินไปถึงอยู่ดี เพราะฉะนั้นนะคะ จงเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยน้ำหนึ่งแก้ว และก็อาหารที่มีประโยชน์ อย่ามองข้ามเรื่องง่ายๆแค่นี้ เพราะว่าความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในบางครั้ง มันก็ซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆ ที่คุณทำเป็นประจำในทุกเช้านั่นเอง ข้อ 12 ทบทวนภาพชีวิตในระยะยาว ชีวิตของคนเราจะเดินตามภาพที่เรามองเห็นในใจเสมอค่ะ ถ้าหากใจเห็นแต่ความมืด ก็จะเดินหลงอยู่ในเงามืดนั้น แต่ถ้าใจเห็นภาพอนาคตที่ชัดเจน เส้นทางชีวิตก็จะค่อยๆเรียงตัวให้พาเราไปถึงจุดนั้น ก่อนออกจากบ้านลองหลับตาสัก 2-3 นาทีดูนะคะ แล้วก็จินตนาการถึงตัวเองในวันที่ประสบความสำเร็จ มองให้เห็นภาพที่ชัดที่สุด ไม่ว่าจะเป็นคุณที่มีสุขภาพแข็งแรง ก้าวเดินอย่างมั่นใจ มีบ้านที่อบอุ่น มีครอบครัวที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม หรือว่ามีอิสรภาพทางการเงินที่ทำให้ใช้ชีวิตได้อย่างภาคภูมิใจ นี่ไม่ใช่แค่การฝันกลางวัน แต่คือการตั้งโปรแกรมสมอง ให้เชื่อมั่นว่าเส้นทางนั้นมีอยู่จริง สมองของเรามีความลับอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันไม่สามารถแยกได้ว่า ภาพที่คุณเห็นนั้นคือความจริง หรือแค่จินตนาการ แต่เมื่อเราเห็นซ้ำๆ มันก็จะเชื่อได้ว่าเป็นไปได้ และก็จะคอยหาทางพาคุณไปให้ถึง อย่างนักกีฬาระดับโลก ก่อนที่เขาจะลงแข่ง เขาก็มักจะหลับตามองเห็นภาพตัวเองถือถ้วยชัยชนะ นักธุรกิจชั้นนำก็มักจะนึกภาพบริษัทที่เติบโตล้ำหน้าคนอื่น ภาพเหล่านี้คือพลังเงียบนะคะ ที่คอยผลักดันให้ก้าวเดินไปข้างหน้า แม้ในวันที่ยากลำบาก คุณเองก็ทำได้ ไม่ต้องใช้เวลานานเลยค่ะ แค่ลองหลับตา แล้วก็หายใจลึกๆ ถามตัวเองว่า อนาคตที่ฉันอยากเห็นคืออะไร ภาพนั้นก็จะเป็นเหมือนกับแสงไฟที่ส่องทาง แม้ว่าถนนจะมืดแค่ไหนก็ตาม แต่คุณก็จะไม่เดินหลงทาง เพราะหัวใจมันจดจำทิศทางได้หมดแล้ว จงจำไว้นะคะว่าความสำเร็จทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นครั้งที่สองเสมอ ครั้งแรกก็คือในใจเรา และครั้งที่สองก็คือในความเป็นจริงของชีวิต ถ้าคุณไม่เห็นภาพในใจตั้งแต่ตอนเช้า โอกาสก็คือคุณกำลังเดินแบบไร้ทิศทาง แต่ถ้าเราได้วาดภาพชัดเจนไว้ทุกวัน ไม่ช้าก็เร็ว คุณก็จะสามารถก้าวไปยืนอยู่ตรงนั้นได้อย่างแน่นอน แล้วการที่เราสามารถเริ่มต้นในแต่ละวันได้อย่างดี ก็จะทำให้วันทั้งวันของคุณนั้นรู้สึกสดชื่น มีแรง มีกำลังใจ รวมถึงมีสมาธิในการทำงาน และก็สามารถทำทุกอย่างได้อย่างดี ทั้งหมดนี้ก็เนื่องมาจาก Morning Routine นั่นเองนะคะ ที่มีส่วนช่วยให้คุณสามารถเริ่มต้นเช้าวันใหม่ได้อย่างมีคุณภาพ อารมณ์ดี จิตใจสงบ ร่างกายแข็งแรง ถ้าดีไปหมดแบบนี้ชีวิตที่สำเร็จก็ไม่ไกลเกินฝันแน่นอนค่ะ อย่าลืมลองนำเทคนิคนี้ไปใช้กันนะคะ บางทีคนที่ประสบความสำเร็จคนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้ และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เมย์จะลงในทุกวันด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะนะ